Y Y B B Music.
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง penny dot c channel ค่ะ
One mile in fog patches and showers early Friday, but improving to greater than six miles on Friday morning.
Stars shining bright above you.
ค่ะ วันนี้จะพามาดูวิธีการกกผมง่ายๆที่บ้านเนอะ อันนี้เป็นยี่ห้อ mise en scene นะคะ เป็นในส่วน Hello Bubble ของเอ่อ BLACKPINK เป็นพรีเซนเตอร์ แล้วก็นี้เป็นสี Choco Brown ค่ะ อันนี้เป็นอุปกรณ์ทั้งหมดที่มีมาให้นะคะ ค่ะ เราก็จะมา mix สองตัวนี้เนอะ ตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้ลงไป ซองเล็กต่อ จากนั้นนะคะให้อย่าเขย่านะ ให้ทำอย่างนี้ค่ะ ยี่สิบครั้ง นี่น้ำก็ไปแบ่งผมแล้วเนอะขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็ใช้พวกที่เป็น oil base อย่างวัสลีนหรืออะไรเนอะโลชั่นที่เพื่อนๆมีมาทาพวกกรอบหน้า เออ หู นะ เวลาสีมันโดนมันจะได้แบบไม่เปื้อน แล้วน้ำก็ยังซื้อตัวจากเว็บไซต์เดียวกันด้วยเนอะ จะเป็นแบบทรีทเมนต์ตรงเนี้ย แล้วตรงนี้เป็นแบบหมวกไว้อก หมวกเอาไว้ครอบ แล้วก็มีทรีทเมนต์ข้างล่าง แล้วเดี๋ยวมารีวิวนะว่าเป็นยังไงคุ้มค่ากับเงินไหม ตัวนี้หกเหรียญค่ะ โอเค มาถึงขั้นตอนวิธีทำแล้วนะคะ เดี๋ยวเราทำข้างนี้ก่อนก็ได้ น้ำจะทำเอ่อปลายผมก่อนเนอะ ทิ้งไว้สิบนาทีแล้วค่อยมาทำโคน ทิ้งไว้ยี่สิบห้านาทีนะคะ ก็นี่ทำปลายผมก่อนนะ แล้วเราก็ชโลมให้มันทั่วๆ ช่วงปลายผมเนาะ ปลายผมเนอะไว้ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาที แล้วก็ช่วงโคนผมเราจะมาทำกันทีนึงเนอะโอเคผมน้ำก็ไม่ยาวนะคะ ก็เลยใช้แค่กล่องเดียว แล้วก็เป็นคนที่ผมไม่หนามาก แล้วก็ไม่บางมาก คือแบบโอเค ไม่หนาไม่บาง ก็เลยใช้แค่กล่องเดียวนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนผมยาวกว่าน้ำหรือผมหนากว่าน้ำนะคะ น้ำว่าน่าจะต้องใช้ประมาณสองกล่อง ถ้าเลยประมาณช่วงหน้าอกไปแล้วอะโอเค ตอนนี้ครบ สิบห้า นาทีแล้วนะคะสำหรับปลายผม ตอนนี้น้ำจะมาทำโคนผมเนอะ อีกประมาณโคนผมเราจะทิ้งไว้อีก ยี่สิบห้า นาที เหมียวอะไรลูก เหมียวเหมียวอะไร หืมไม่เอาไม่เข้าไปในตู้ โอเค เราไปชโลมโคนมาแล้วนะคะ อยากจะบอกว่าการแบ่งผมเป็นสี่ช่วงนี่คือดีมาก อันนี้เป็นการเอ่อการย้อมสีผมครั้งแรกของน้ำนะ ไม่เคยย้อมมาก่อนเลยในชีวิตด้วยตัวเองนะคะ อันนี้ก็คือครั้งแรกก็ถือว่าค่อนข้างสม่ำเสมอ เพราะมันเป็นมันเป็นโฟมด้วยนะคะ มันเลยแบบทำง่าย แล้วเราเราแบ่ง part อย่างเงี้ยสี่ส่วนใช่ไหมคะ เราทำทีละส่วนทีละส่วนอย่างเงี้ย แล้วเวลาตรงโคนอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ค่อยๆเก็บ ค่อยๆเก็บได้อยู่นะคะ แล้วผมน้ำที่ว่ามันประมาณป่าบ่าค่ะ นี่ยังเหลือนะผมประมาณนี้ขวดเดียวก็พอค่ะ โอเคค่ะ ตอนนี้ก็ผ่านไปแล้วนะคะ อีก ยี่สิบห้า นาทีเนอะกับการหมักตรงโคนนะคะ แล้วเดี๋ยวน้ำก็จะไปเอ่อล้างผมนะคะแล้วก็
แอนจะลองใช้ตัวนี้ดู
จะค่ะ เออว่ามันเป็นยังไงแล้วเดี๋ยวจะมารีวิวให้เพื่อนๆฟังนะคะก็ไปใส่มาแล้วเนอะ
โอเคค่ะ
มันจะเป็นสองส่วนนะคะ เป็นทรีทเมนต์ตรงนี้แล้วก็เป็นหมวกตรงนี้ หมวกมันก็มีที่ปิดปิดมาให้ แล้วก็มันก็จะอุ่นๆเนาะ ตอนที่เราครอบไปแล้วค่ะ คิดว่าน่าจะให้เขาน่าจะเขียนว่าทิ้งไว้ ห้าถึงสิบห้า นาทีเนอะ เพราะว่ามันเป็นภาษาเกาหลีอะอ่านไม่ออกเลย เดี๋ยวไปล้างผมแล้วจะเป่าผม และจะมาโชว์เพื่อนๆดูสีที่นี่นะคะ แต่ตอนนี้แสงหมดแล้ว ฮัลโหล โอเคค่ะ นี่ก็มาถึงอีกวันหนึ่งแล้วเนอะ เมื่อวานไม่ได้ถ่ายหลังสระให้ดูนะคะ เพราะว่าแดดหมดแสงหมดแล้ว นี่เป็นสีที่ได้เนอะ เดี๋ยวออกไปกลางแดดให้ดูว่ากลางแดดเป็นยังไงนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ สีกลางแดดเออได้เห็นไหม สีประมาณนี้นะคะ ถือว่าตรงปกไม่เสียไม่มีกลิ่นฉุน
ผมนะ
ให้
สี่เต็มห้านะคะ
คะแนนค่ะ หักหนึ่งคะแนน เพราะว่ารู้สึกว่าสีมันอาจจะไม่ค่อยโดนใจเรา อันนี้มาเทียบกล่องให้ดูเนาะกับสีตรงโดนแดดนะ ก็ถือว่า ถือว่าได้อยู่นะ ถือว่าใกล้เคียงค่ะ เราจะเป็นสีกลาง ตรงส่วนที่เป็นทองทองมาก่อน แดงๆมาก่อน มันก็จะอ่อนกว่าส่วนที่เข้มมาก่อนเนอะ เพราะผมเราดำมาก โคนมัน โคนมันยาวมามากเลยอะค่ะ โอเคค่ะ อันนี้ก็มาอยู่ใน เอ่อ ในร่มเนอะ ในบ้าน นี่ก็จะเป็นสีที่เห็นในร่มนะคะ ประมาณนี้นะคะ ก็ถือว่าสวยนะคะ แล้วก็แล้วก็ตรงปกนะคะ ไม่แสบหนังหัว แล้วก็ขวดนึงเนี่ยใช้ได้ผมน่าจะได้ถึงหน้าอกเลยค่ะขวดนึง ถือว่าโอเค แล้วก็คุ้มค่านะคะกับราคาประมาณ สามร้อย โอเคค่ะ ถ้ายังไงเพื่อนๆลองไปซื้อมาแล้วทำเองดูที่บ้านเนอะ ว่าเพื่อนๆจะชอบไหม แล้วก็ผลลัพธ์เป็นยังไงนะคะ มันมีหลายสีมากเลยนะรุ่นใน BLACKPINK เนี่ยค่ะ รู้สึกมีเป็นเกือบสิบสีเลยนะคะ ก็ลองไปเล่นกันดูเนอะว่าชอบแบบไหนคะ
ค่ะแล้วก็อีกทริคหนึ่งนะคะ
คือก่อนที่เพื่อนๆจะจะย้อมผมนะคะ ไม่ควรสระผมมาก่อนนะคะ ควรจะเป็นผมที่สระมาแล้วประมาณ หนึ่งถึงสอง วันเนอะ มันจะได้ย้อมติดนะคะ แล้วเดี๋ยววันนี้ลากันไปก่อนนะคะ ได้ผมสวยๆค่ะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และกดสั่นกระดิ่ง กิ้ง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 ให้น้ำด้วยนะคะ ในช่อง penny dot c ค่ะ วันนี้ลาไปแล้วนะคะ บาย สวัสดีค่ะ บาย